สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเอ่อต้องบอกว่าตอนเนี้ยหลังจากที่ผมอายุ สี่สิบ เนี่ย เวลาผมทำการบ้าน เวลามีอะไรกับภรรยาผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยมันไม่ค่อยฟิน เหมือนสมัยตอนวัยรุ่น ยี่สิบ กว่าๆครับ มันส่งผลให้บางครั้งมันก็แข็งตัวไม่เต็มที่ มันทำให้ผมกับภรรยาของผมเนี่ย มีความสุขได้ไม่เต็มที่ครับ เหมือนเราให้ความสุขกับเขาได้ไม่เต็มที่ ครับ ผมก็เลยได้มาลองหาว่ามีตัวช่วยอะไรไหมผมจนผมได้มาเจอกับอาหารเสริมซิงค์นะครับ ซึ่งซิงค์เนี้ยสรรพคุณคือช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายนะครับ แล้วก็เพิ่มการขยายตัวของหลอดเลือดนะครับ และยังมีส่วนผสมของธรรมชาติอื่นๆด้วยที่ช่วยบำรุงเรื่องสุขภาพนะครับ หลังจากทานเนี่ยรู้สึกเลยว่าสมรรถภาพเนี่ยของผมเนี่ยมันดีขึ้นจากที่มันไม่ฟินละ จากที่มันไม่ค่อยมีความสุข หรือว่ามันไม่ค่อยแข็งตัวแข็งตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันกลับมาเต็มที่เลย มีความสุขเต็มที่เลย มันส่งผลให้ทั้งเราทั้งภรรยาก็มีความสุขครอบครัวก็กลับมามีความสุขครับ หลังจากที่ใช้เนี่ยอยากจะมาแนะนำให้ คนที่มีปัญหาเหมือนกันได้ลองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมดูแล้วว่าทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ผ่านการรับรองมาตรฐานออ ยอแล้วด้วย แล้วก็แนะนำอย่างมั่นใจว่า ลองใช้ดูครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ